เปิดประตูไว้ มานี่ปะ
มาแล้วมาทางขยะแล้ว
บัตรเขานะ มาทางนี้มึงขึ้นมาทางนี้กัน มาทางนี้เร็ว มิน คุณมาทางนี้คุณ
เท้าเลย
อุ้ยรถรถรถ
นะ
เอา
เอาอะไรมึง เอาตัวน้อยให้รอดก่อนไม่เอา สองปีของมันนะ อืม ไอ้โดนมอไซค์
ต้องเรียกกินบอกแล้ว
เหี้ยมันลอกถุงดำมานะแม่งย่อยยังไม่รู้ไอ้เหี้ย
ย่อยไปแล้วอ่ะ
กระเป๋า ไม่เอา
จ่าต้องเรียกรถได้แล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเละครับ
มีของกินไหมฮะ
ผมว่าเรียกเลยครับ
เมื่อคืนมึงไล่มายังไงวะ
ยังนกนั่น
เมื่อคืนมึงไล่มันไงมันไล่มึง
อ๋อกูไปแล้วโอ้โห
โอ้ย
กล่องแล้ว นี่กระเป๋าเขียวก็ได้
พัน อันตราย
กระเป๋าเขียวยังยังทันนะครับกระเป๋าเขียวยังทันวิ่งไปหยิบ
คุณไปเอามาเร็ว เดี๋ยวโทรศัพท์วางไว้เลย
ลองวิ่งพี่ ลองวิ่งพี่
วิ่งเลยพี่เอาแค่กระเป๋าเอาแค่กระเป๋า
เอากระเป๋ามาก่อนเอากระเป๋าเร็วๆเลย
ได้ได้ได้ เขากำลังสนใจกระเป๋าเหลืองอยู่ จ้า ของใครฮะ ของเรา
ไอ้
มีของกินไหม
อันนี้หนึ่งครับ
เอาของล่อไปได้ไหม
แล้วยังไม่เปิดวิทยุกันนะ
งั้นเหรอ พวกผลไม้ล่อไปได้ไหมเนี่ย
โอ้ที่เลื่อนทัน
เอาคน พี่มีผลไม้ของใต้รถอ่ะ เอาผลไม้โยนล่อไปเขาได้ไหมได้ไหม
ได้วะเม่นเมื่อวาน
ไม่ได้พี่เมื่อคืนผมอันนี้ยังไม่ได้เลย ผมไม่กินนะ
เพราะของมันมีใต้รถไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถก่อนพี่ถ้างั้นต้องเรียกรถ
เอาเขียวจาก
เดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อน